ผมไปเจอโรงแรมแปลกที่เวียดนามมาครับมิคาสกิโฮเทลตั้งแต่ทางเข้าไปเนี่ยก็เจอกับภูเขาไฟฟูจิเออใช่ภูเขาไฟฟูจิจริงๆนะซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นสระว่ายน้ำแต่นี่ก็คือยังไม่แปลกนะครับเดี๋ยวไปดูห้องพักกันห้องพักเนี่ยคือใหญ่มากนี่ห้องธรรมดาเนี่ยชักโครกห้องน้ำอะไรนะครับคือมีปุ่มกดเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะแถมด้านนอกนะครับมีอ่างออนเซ็นส่วนตัวให้เราแช่อีกด้วยนะครับแต่ที่แปลกจริงๆคือโรงแรมเนี้ยมีบ่อออนเซ็นรวมถึงสระว่ายน้ำถึง 5 แห่งใช่ฮะ5แห่งเลยรวมถึงสวนสนุกแล้วก็สวนน้ำอีก 2 แห่งนะครับมานับกันดีกว่าด้านหลังโรงแรมเนี่ยเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่นะมีทะเลจำลองด้วยสไลเดอร์น้ำวนเพียบด้านหน้าโรงแรมครับมีสระว่ายน้ำวนยาวเป็นกิโลกิโลเลยใหญ่มากๆแล้วก็มีสระเด็กเครื่องเล่นต่างๆด้านหน้าของด้านหน้าโรงแรมเลยจะมีสระว่ายน้ำริมทะเลนะครับแล้วก็ pool bar จะว่ายน้ำจะ drink ยันค่ำเนี่ยก็ตามสบายเลยนะครับด้านบนมีบ่อออนเซ็นรวมถึง sky pool ที่มองเห็นวิวได้ทั้งเมืองดานังตรงนี้นี่คือสวยจึ้งมากๆทีเด็ดเลยนะครับคือออนเซ็นแบบแท้ๆแยกแบบชายหญิงตามสไตล์ญี่ปุ่นเป๊ะ 100% บอกเลยว่าบ้ามากๆที่นี่ใครที่ชอบเล่นน้ำนะครับอยู่ที่